ลองถามตัวเองดู ทำไมบางคน แค่พูดไม่กี่คำ ก็ได้เงินเป็นล้าน แต่บางคนทำงานวันละ10 ชั่วโมง ยังแทบไม่มีเงินเก็บ ความต่าง ไม่ได้อยู่ที่ความขยัน แต่อยู่ที่สมอง สมองของคนรวย ถูกโปรแกรมให้เห็นโอกาส สมองของคนจน ถูกโปรแกรมให้เห็นความกลัว และคนส่วนใหญ่ ไม่เคยรู้ว่า ตัวเองกำลังคิดแบบไหน ตั้งแต่เด็ก คุณถูกสอนให้ ไปเรียนดี หางานมั่นคง เก็บเงิน แต่ไม่มีใครสอนคุณ วิธีคิดแบบคนรวย ระบบการศึกษา สอนให้คุณ เป็นลูกจ้างที่ดี ไม่ใช่เจ้าของเงิน คุณจึงเติบโตมา พร้อมความเชื่อว่า เงินหายาก คนรวยเห็นแก่ตัว ฉันไม่เก่งพอ และความเชื่อเหล่านี้กำลังทำลายชีวิตคุณเงียบๆ เงินจะไม่เข้า ถ้าคุณเกลียดเงิน โอกาสจะไม่มา ถ้าคุณกลัวความเสี่ยง สมองของคุณกำลังปกป้องคุณ จากความไม่แน่นอน แต่มันก็กำลัง ปิดประตูความร่ำรวยด้วย คุณต้องเข้าใจสิ่งหนึ่ง โลกนี้ไม่ได้ให้เงิน กับคนที่ทำงานหนักที่สุด โลกให้เงิน กับคนที่แก้ปัญหาได้ดีที่สุด ถ้าคุณทำงานทั้งวัน แต่ไม่แก้ปัญหาใคร เงินจะไม่มีเหตุผล ที่จะวิ่งมาหาคุณ แต่ถ้าคุณช่วยคนอื่นประหยัดเวลา ประหยัดเงิน หรือรู้สึกดีขึ้น เงินจะไหลมาหาคุณเอง นี่คือกฎของจักรวาล คนรวย ไม่ถามว่า ฉันจะทำงานอะไรดี เขาถามว่า ฉันจะแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง คุณอาจไม่รู้ แต่ทุกอย่างรอบตัวคุณ คือปัญหาที่รอคนมาแก้ คนที่เห็นมัน คือคนที่จะรวย แต่สมองที่ถูกโปรแกรมผิด จะเห็นแต่ ฉันทำไม่ได้ มันยากเกินไป ฉันไม่มีเงิน นี่คือคุกของความคิด และคนส่วนใหญ่ ติดอยู่ในคุกนี้ ทั้งชีวิต คุณต้องเริ่มจาก การเปลี่ยนเสียงในหัวคุณ ถ้าทุกวัน คุณพูดกับตัวเองว่า ฉันจน ฉันไม่เก่ง สมองคุณจะหาหลักฐาน มายืนยันสิ่งนั้น แต่ถ้าคุณเริ่มพูดว่า ฉันกำลังเรียนรู้ ฉันกำลังเติบโต สมองจะเริ่ม มองหาโอกาส คุณไม่ต้องเชื่อ คุณแค่ต้องลอง จิตใต้สำนึก ไม่สนว่ามันจริงหรือไม่ มันสนแค่ว่า คุณพูดมันบ่อยแค่ไหน คนที่รวย พูดกับตัวเองว่า เงินเป็นของฉัน ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ และชีวิตของเขา ก็สะท้อนสิ่งนั้นออกมา คุณไม่จำเป็น ต้องเก่งกว่าใคร คุณแค่ต้อง คิดต่างจากคนส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่ กลัวล้มเหลว คนรวย ใช้มันเป็นครู คนส่วนใหญ่ กลัวเสียเงิน คนรวย ใช้เงินซื้อโอกาส ทุกความกลัว คือประตูของเงิน ถ้าคุณวิ่งหนีมัน คุณจะวิ่งหนีความร่ำรวยไปด้วย คุณต้องเริ่มถามตัวเองว่า ถ้าฉันไม่กลัวฉันจะทำอะไร คำตอบนั้น คือเส้นทางสู่ชีวิตใหม่ คุณไม่ได้เกิดมา เพื่อทำงานจนตาย คุณเกิดมา เพื่อสร้างบางสิ่ง บางสิ่ง ที่ทำให้โลกดีขึ้น และทำให้คุณมั่งคั่งขึ้น เมื่อคุณเริ่ม มองตัวเองเป็นผู้สร้าง ไม่ใช่ผู้รอ เงินจะเริ่ม มองคุณต่างออกไป วันนี้ อย่าถามว่า ฉันจะได้อะไร ให้ถามว่า ฉันจะให้คุณค่าอะไรได้บ้าง และจักรวาล จะจ่ายคุณ ด้วยเงิน เสรีภาพ และชีวิตที่คุณต้องการจำไว้อย่างหนึ่ง คุณไม่ได้จน คุณแค่ยังไม่ได้ปลุก ยักษ์ย้ายในตัวคุณ และวันนี้ มันได้ตื่นแล้ว